สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยสูตรล้านนะคะ หวยฮานอยสูตรล้านนะคะ 346 ก็ โอ้ ก็วันนี้ก็ถือว่าเข้าไปเนาะ แต่ว่า 3 เข้าแค่ปกติแล้วก็กาชาดนะคะ พรุ่งนี้ 3 จะไม่ตามตูดบ่ค่ะ แปลกนะคะ วันนี้ โอ้ หวยตามตูดหลายตัวเลยเนาะ ใครพอมีทุนนะคะ ก็ดักพวกนี้ไว้ค่ะ ดักพวกนี้ไว้ แปลกมากเลยค่ะ หวยนางโห 3 ตัวตรงเลยนะคะ 431 เนาะทุกคนเนาะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ตามตูดเรานะคะ 431 64 อย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแตกเยอะนะคะ ถือว่าแตกเยอะนี่เนาะ มีทุกตัวนะคะ มี 64 มีทุก 64 นะคะ ยกเว้น 645 นะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ พรุ่งนี้จะตามตูดเราอีกไหมคะ ใครที่เข้ามาแล้วแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกแนวทางทุกคลิปที่แอดนำเสนอเนาะ ช่องแอดจะมีแนวทางหลานนะคะ แล้วก็แนวทางแอดนะคะ แล้วก็จะมี 2 ช่องทางในการดูนะคะ ก็คือคลิปหน้าช่องไลฟ์สดนะคะ คลิปหน้าช่องไลฟ์สด แล้วก็ชุมชน ชุมชนนี่จะเป็นโพสต์นะคะ จะเป็นโพสต์นู่นนี่นั่น ดีใจหวยอะไรก็ว่าไปนะคะ อัปเดตตลอดเวลานะคะ ช่องนี้ หมาป่วยแมวตายอะไรประมาณนี้ <laughs> ช่องนี้อัปเดตตลอดนะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อทุกคน แอดก็ทำตามภาษาของแอดนะคะ แต่บางท่านก็หมั่นไส้เด้อ บางท่านก็หมั่นไส้ มันจะกรี๊ดอะไรกันนักกันหนาว่าซั่น โอ้ ร้อยหวยร้อยตัวพันตัวเนาะ ถืก โอ้ย ถืก 2 บาทก็กรี๊ดว่ามัน 200,000 กรี๊ดไปจั่งซั้นล่ะ เพิ่นก็หมั่นไส้เด้บาดนี้ เออ เพิ่นก็หมั่นไส้ บางคนเพิ่นก็บ่มักเด้ค่ะ เพิ่นก็หมั่นไส้ จักแม่นอิหยังกะดักกะด้อว่าซั่น แต่คนมันดีใจเนาะทุกคน เอา บางคนก็ดีใจ มันก็เป็นเด้ค่ะ ไม่ชินค่ะ ยิ่งหวยลาวกับหวยไทยไม่เคยชินนะคะ ฮานอยนี่ เออ ยังมันหมุนออโต้เนาะ เราก็ยังพอเข้าใจได้นะคะ แต่หวยไทยกับหวยลาวนี่ โอ้ย ลุ้นจนมือเย็นนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน แอดก็ไม่ได้เขียนอันนี้ให้นะคะ ก็ดูตามนี้เลยนะคะ 38 เข้าไปที่กาชาดเนาะ นี่ 38 เจาะเข้ากาชาดนะคะ นี่ 96 ก็ของเมื่อวานเนาะ 96 431 นะคะ 64 โอ้ย ของเมื่อวานหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ หลายๆตัวเลยนะคะ มาดูกันนะคะทุกคน นี่ อิหยังเกาะบาดนี่ลืม <laughs> 38 กาชาดนะคะ 52 พิเศษ 52 ก็เข้าไปพิเศษได้แล้วก็ถอยค่ะทุกคน ได้แล้วก็ถอย ไม่ต้องเสียดายหรอก ได้แล้วก็ถอยไปเลยค่ะ วันหนึ่งถูก ได้กำไร 200 300 ก็ยังดีกว่าเราไปต่อแล้วเสียนะคะ ได้กำไร โอ้ย พอกับข้าวเย็นเนาะ 200 300 พอค่ะทุกคน ได้กำไร 100 กว่าบาทก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปต่อเราไม่รู้เราจะถูกไหมนะคะ ถ้ามันถูกก็ดีใจไปค่ะ บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกล่ะคะ จากที่บวก 100 นะคะ จากที่บวก100ดันเอาทุนไปให้เขาอีกนะคะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนได้แล้วก็ถอยค่ะ แต่ถ้าใครมีทุนก็ให้เพิ่นเล่นไปก่อนเนาะเราก็เก็บสะสมทุนไปก่อนนะคะ ใครมีทุนเยอะก็ให้เพิ่นไปก่อนเนาะ เราก็พอค่ากับข้าวได้แล้วก็ถอยค่ะ ยิ่งตัวเฉพาะตัวเจาะนะคะนอยพิเศษนี่นอยพิเศษถ้าได้ไวนี่ถอยเลยค่ะนอยพิเศษนอยปกตินี่ได้กลับหัวเอาไหมคะอันนี้89นะคะ89เสียดายนะคะ ที่อันนี้ให้689มันมา889เนาะนี่นะคะน้องมารวยก็เข้าไปนะคะ เจาะอันนี้ก็เข้าไปที่52น้องแอดลืมวงนะคะ52นะคะ52พิเศษนะคะ39นี่ใครได้กลับหัวเอาไหมมันมีปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะ39 36อันนี้89นะคะ ก็เข้าไปตรงๆเลยนะโหนางเข้าตัวเจาะเยอะเฮ้ย52นะคะ เข้า52เข้า89เข้า36 39 83นะคะ83นี่ละเข้าแค่นี้ละค่ะนี่64ของเมื่อวานนะคะ96ของเมื่อวาน431ของเมื่อวานโอ้ย หวยตามตูดสนั่นเลยค่ะ แต่อีสังเกตการนี่สังเกตดูก่อนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปรูดนะคะ สังเกตการดูก่อนค่ะ เราสูตรนี้มันยังไงมันก็ยังเดินค่ะ แต่ว่าอันนี้ให้มาสังเกตการนะคะ ก็ดูไปด้วยกันค่ะ อาจจะมีวันเข้าวันหลุดนะคะ เพราะว่ายังไงสูตรนี้นางก็เอาสูตรนี้เป็นสูตรหลักสูตรรองอยู่แล้วนะคะ แต่แค่ทำให้ดูเฉยๆนะคะ เราก็ชอบดูไอ้เราก็ชอบดูซะด้วย เราก็ดูสิทุกคนเราก็อย่าเพิ่งไปนะคะ หลากหลายแนวทางหลากหลายหวยค่ะทุกคน อันนี้ทำให้ดูก่อนนะคะร่วมสังเกตการ <laughs> สูตรใหม่ แต่ก็คงเอาสูตรเดิมนี่แหละค่ะทำไปนะคะ เพราะสูตรนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเนาะ ก็ใช้มาตลอดนะคะ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนะคะ มีอะไรให้ร่วมสังเกตการแอดก็จะให้ร่วมค่ะ แอดก็จะมาบอกนะคะ จะให้ดูอย่างนี้ละค่ะ ดูไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่แบบว่าลงมั่วหรืออะไรนะคะ แค่ให้ดูค่ะ ให้ดูไปด้วยกันนะคะ เฮ้ยมันร้านมันบอกว่าอันนี้โอเคนะ มันจะโอเคไหมทุกคนว่าสันอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็ทำนี่แหละค่ะ มันอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ หวยก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคน แล้วมันก็กลับมาคืนชีพได้เนาะ วันนี้ใครไป 43 ก็ดีใจด้วยนะคะ ได้เกือบทุกหวยเลยนะคะ 436 นะคะ 436 เนาะ โอ้เลิศอยู่นะคะนี่ 436 ที่วงกลมไว้นี่ก็คือเป็นของ 436 นะคะ แล้วก็ตัวเจาะเข้านะคะ เอามาดูของวันที่ 4 นะคะ สมุดเปื่อยหมดเลยนะคะ เพราะว่า แอดยกไปยกมา สมุดก็นิ่มๆนะคะทุกคนมันเปื่อย เปื่อยก็ที่ตนสัตว์ ไอ้นี่มันหลุดนะคะ แต่มันเป็นบ่วงนะคะ เป็นบ่วง มันก็นิ่มยกไปยกมายกไปยกมา แต่ถ้าเปิดเฉยๆมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเป็นที่แอดนี่แหละค่ะ เอามาดูนะคะของวันที่4เนาะวันที่4นี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสนะคะ ใช่ไหมวันพฤหัสเนาะให้ไปที่8เม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่8เม็ดเดียว984นะคะ984นะคะนี่984ก็คือเด่น3ตัวนะคะ เด่น984อ้าวแอดลืมเขียนเด่นให้นะคะ เด่นนะคะ อันนี้คือตัวเด่นนะคะ ใครจะไป8ก็ไป ใครจะไป4ก็ไป ใครจะไป9ก็ไปเลือกเอานะคะ หวยไม่ใช่มันจะเป็น6หมด แต่หวยชอบตามตูดดีดีๆค่ะ จักจะว่ายังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้มีตอง3ด้วยนะคะ เห็นตอง3ไหมนี่ เอามาดูนะคะ ให้8เม็ดเดียวเด่นก็คือ948ใครจะไป94ใครจะไป48ใครจะไป98ก็พิจารณากันดูนะคะ48016945นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่48แล้วก็01นะคะ848นะคะ84801นะคะ อ้าว อะไรล่ะแอดก็ว่าแอดเขียนครบ8 4 4 4นะคะ ตัวนี้เป็น4 F4 ว่ะโอ้ดีนะ ดีนะเขียนใส่สมุดอันนี้ไว้นะคะ นางเขียนใส่สมุดไว้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันมี2ตัวนะคะ ตายแล้วแอดพวกเจ้านะคะ48นะคะ48016945นะคะ48ก็01ก็คือตัวเน้นนะคะ484014นะคะ484014ทุกคนนี่ก็คือ ตัวไอ้นี่นะคะ484014ก็คือ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น3ตัวเนาะ698459นะคะ ตัววินนะคะ4801695นะคะ4801695แอดเอาวินของนางนี่นะคะ มาทำเป็นวินให้ อันนี้เป็นสูตรหลักนะคะ ลืมเขียนให้สูตรหลักนะคะ4801695นะคะ สูตรรองนะคะ ให้ไปที่6303อย่าลืมกลับหัว69เด้อปัญหาโลกแตกจริงๆค่ะทุกคน630314แล้วก็33นะคะ3ตัวอยู่ที่063 303 140แล้วก็338ห่วยไม่ใช่อันนี้แล้วบอกค่ะ ไม่ใช่3จะมาบอกพรุ่งนี้นี่แอดยิ่งกลัว3อยู่เนาะ ตัวเน้นอยู่ที่63แล้วก็03นะคะ3ตัวอยู่ที่063แล้วก็303โอ้ยเสียงแอด <coughs> โอ้ยตาย นี่นะคะ นี่ร่วมสังเกตการพรุ่งนี้นะคะ45นะคะร่วมสังเกตการไปก่อนค่ะดูไปก่อนทุกคน ก็ดูนะคะเขาให้เราดูเราก็ดูแล้ว ทำมาเถอะสูตรนะคะแอดชอบดูนะคะชอบดูถ้ามันเข้าเราก็ได้แค่เสียดายนะคะเอาเฮ็ดจังไดสั่น หลายสูตรหลายอันก็บ่ไหวเด้เนาะเอานี่ก็ดูค่ะพรุ่งนี้ก็ขอให้แตก3ตัวตรงนะคะเฉียดตลอดเลยนะคะ2 3ตัว2ตัวขอให้เข้าตัวเน้นนะคะขอให้เข้าตัวเน้นขอให้เข้าตัวที่ทุกนอยที่ทุกคนไปนะคะขอให้เป็นนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะคะส่วนมากมันจะชอบไปนอยที่ทุกคนไม่ไปนอยกิจนอยกาชาดนอยสามัคคีนอยพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครเล่น7นอยไม่มีปัญหาหรอกค่ะแอดไม่รู้ทุกคนเล่นกี่นอยแอดก็เก็บสถิติมาให้หมดเลยนะคะแต่ส่วนมากจะไปกันทั้ง7นอยนะคะ ส่วนมากเลยนะคะเดาเอาค่ะแอดเดาเอา เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีแตกสามตัวตรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ FC หลาย ๆ ท่านก็ป่วยเนาะ เอานี่ค่ะ รักษาสุขภาพกันเด้อทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้ดวงเฮงๆ ปังๆ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ